สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาทำการปลูก แล้วก็บำรุงไม้มงคลนะคะ ที่มีความน่ารักเป็นเอกลักษณ์ค่ะ นี่ค่ะ ปะการังสายรุ้งใบด่างนะคะ หรือเบี้ยเศรษฐีใบด่างนั่นเองค่ะ เป็นไม้มงคลที่มีความน่ารัก สวยงามมากเลยนะคะ คุณยายปลูกเอาไว้หลายต้นเลยค่ะ ตอนนี้คุณยายก็จะมารวมกันนะคะ เป็นกระถางเดียวกันให้ใหญ่ขึ้น เพราะว่าตอนนี้ค่ะน้องเริ่มยาวค่ะ ห้อยแล้วค่ะ คุณยายก็เลยว่าจะใส่กระถางใหญ่ให้น้องห้อยย้อยลงมานะคะ รวมเป็นกระถางเดียวกันนะคะ โดยคุณยายจะใช้กระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ค่ะ เป็นกระถางใบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ กาบมะพร้าวสับค่ะ ก้นกระถางนะคะ กาบมะพร้าวสับ พอใส่กาบมะพร้าวสับเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูวัสดุปลูกกันค่ะ ว่าวัสดุปลูกของเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณยายพาน้อง ลงมาก่อนนะคะ น้องทยอยลงมาก่อนนะคะ จะได้วัสดุปลูกให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ดู วัสดุปลูกก็ใช้แค่นี้เองค่ะ สองอย่างเองค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ก็คือใช้ดินค่ะ ดินถุงเนี่ยค่ะ ดินถุงที่ซื้อมาทั่วๆไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ทรายค่ะ โดยคุณยายใช้ดิน2ทราย1นะคะ ดิน2ส่วนทราย1ส่วนค่ะ ก็คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ น้องชอบ วัสดุปลูกที่ น้ำไหลผ่านได้อย่างรวดเร็วนะคะ นั้นคุณยายก็เลยใช้แค่2ส่วนนี้ค่ะ ทรายกับดินนะคะแล้วเดี๋ยวบำรุงด้วย ปุ๋ย3เดือนนะคะ แล้วก็กันมดกันแมลงให้น้องด้วยสตาร์ต้นจีแค่นั้นเองค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปให้ เกือบเลยค่ะ เกือบเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก้อนใหญ่ๆเอาออกเลยนะคะ ใส่ให้เกือบเต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ วางน้องดูก่อนค่ะวางตำแหน่งนะคะคุณยายจะให้ห้อยย้อยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ โดยห้อยเฉพาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังนี้อาจจะ ไม่ต้องนะคะ ห้อยย้อยสักเท่าไหร่ นี่ค่ะ น่าจะสักอีกหนึ่งกระถางโอเคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราเอากระถางออกแล้ว ขาดเหลือยังไงค่อยว่ากันนะคะ คุณยายก็เริ่มด้วยที่กระถางนี้ก่อนเลยค่ะ ยายก็เอาน้องออกจากกระถางเดิมนะคะ คว่ำกระถางลงค่ะ วัสดุปลูกเก่าคุณยายก็จะไม่ได้เอาออกเลยนะคะก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วก็บำรุงน้องค่ะ ด้วยปุ๋ย3 เดือนค่ะ ปุ๋ย3 เดือน นะคะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีค่ะ การมดการแมลงให้น้องนะคะ คุณยายวางตามตำแหน่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยเติมวัสดุปลูกนะคะ บำรุงไปทีละต้นทีละต้นเลยนะคะเกลี่ยๆกระถางต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ต้องบิดกระถางนิดนึงค่ะ น้องจะได้ออกง่ายๆนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็วางตำแหน่งที่เราหมายตาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ นี่ค่ะตำแหน่งนี้ อันนี้ค่อนข้างสูงกว่าต้นเมื่อกี้นิดนึงแต่ต้องเอาดินข้างล่างออกหน่อยนะคะ น้องจะได้ลงไป เสมอเสมอกันนะคะส่วนอันนั้นสงสัยจะต้อง เอาดินเพิ่มข้างล่างไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ โรยค่ะโรยปุ๋ย แล้วก็สตาร์กันจีค่ะ กันลืมค่ะเพราะว่าพอเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวลืมค่ะไม่ได้ใส่ให้น้องนะคะก็ใส่ไปณตอนนี้เลยนะคะ อีกกระถางหนึ่งค่ะ กระถางนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะหยิบกระถางเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คว่ำกระถางลงค่ะ น้องก็ออกมาแล้วค่ะอย่างง่ายดายวางตำแหน่งที่เราหมายตาไว้นะคะตำแหน่งนี้ อันนี้กิ่ง เอาขึ้นมาหน่อยนึงให้น้องห้อยไปข้างนอกนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยค่ะ3 เดือน ต้นนี้ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ก็ต้องเอาดินข้างล่างออกสักน้อยนึง นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหันน้องค่ะ หันน้องให้ที่ห้อยออกมานอกกระถาง นี่ค่ะห้อยมาอย่างนี้ค่ะ ห้อยมาอย่างนี้ แล้วก็กระถางนี้เมื่อกี้ค่อนข้างเตี้ยไปนิดนึงคุณยายก็ดันขึ้นมา ก็ใส่ปุ๋ยค่ะใส่ปุ๋ย3 เดือน แล้วก็ใส่ออสโมโคสใส่แล้วค่ะโทษทีอันนี้เป็นสตาร์เกิลจีค่ะกันมดกันแมลง ที่ว่างยังเหลือค่ะที่ว่างยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้เตี้ยไปหน่อยแต่คุณยายเสริมดินให้เขานิดนึง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เติมวัสดุปลูกอีกรอบหนึ่งนะคะ คงจะต้องเป็น ต้นนี้ละค่ะ นี่ค่ะ ก็คว่ำกระถางลงค่ะ คว่ำกระถางลงเหมือนเดิมค่ะ วางตำแหน่งน้องลงไปที่เราหมายตาไว้เลยค่ะ อันนี้ก็สูงกันไปนิดนึงกระถางค่อนข้างใหญ่ค่ะน้องกระถางเดิมค่อนข้างใหญ่นิดนึง ดินค่อนข้างเยอะเพราะคุณยายไม่เอาดินเก่าออกเลยก็เหลือที่ว่างค่ะเหลือที่ว่าง ได้น้องต้นเล็กนี่อีกต้นหนึ่งพอดีเลยค่ะที่คุณยายเตรียมไว้นะคะ ก็ใส่น้องลงไปตรงที่ว่างนี่เลยค่ะ โอเค สองต้นนี้ยังไม่ได้บำรุงเลยนะคะบำรุงให้น้องสักน้อยหนึ่ง ค่ะการมดการแมลงค่ะ เสร็จแล้วก็เติมค่ะคราวนี้เราก็จะเติมวัสดุปลูกแล้วค่ะ ในที่ว่างๆนะคะตรงช่องว่างๆนี่ค่ะ ทีนี้วัสดุปลูกที่คุณยายเตรียมไว้เมื่อกี้นี้หมดแล้วนะคะต้องผสมใหม่แล้วค่ะ ขออนุญาตผสมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ากะค่อนข้างลำบากค่ะกระถางค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็ดินกับทรายแค่นั้นเองค่ะวัสดุปลูกไม่มีอะไรค่ะ เพราะเราบำรุงน้องด้วยปุ๋ย3 เดือนนะคะ ในนี้คุณยายก็เลยใช้แค่2อย่างค่ะ ใช้แค่ดินกับใช้แค่ทรายเพียงเท่านั้นเองนะคะ อันไหนก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะเอาออกเลยค่ะ เอาออกเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมค่ะ เติมตรงที่ว่างๆนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวขอวางนิดนึงเติมตรงที่ว่างๆนะคะนี่ ก็วางนี่ค่ะ เติมลงไปตรงที่ว่างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็กดค่ะ กดพอตึงมือค่ะ กดพอตึงมือ ตรงไหนที่ยังว่างอยู่นะคะ ก็เติม เอากิ่งน้องขึ้นมา แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ตรงนี้ยังว่างอยู่ค่ะ น้องค่อนข้างคุณยายเลี้ยงมาเป็นปีแล้วค่ะ น้องก็ค่อนข้างที่จะ ยาวแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวสวยงามเลยค่ะ ตรงไหนที่ยังโล่งๆอยู่นะคะ ก็แหวกๆแล้วก็ใส่ดินลงไปให้น้องค่ะ เอาละค่ะ น่าจะเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้อีกนิดนึงนะคะขอหมุนตรงนี้อ๋อตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้อีกนิดนึง เต็มแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็สุดท้ายแล้วค่ะ รดน้ำค่ะ น้ำ ก็รดให้ ไหลออกก้นกระถางเลยนะคะ วัสดุปลูกเราร่วนซุยมากเลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวคุณยาย ทำความสะอาดเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ จะได้เห็นความงามของน้องนะคะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลองดูความงามเลยค่ะ พอเราใส่กระถางใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ความห้อยของน้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องก็จะห้อยอย่างเงี้ยค่ะ งดงามมากเลยนะคะ พอเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ สัก1สัปดาห์ แล้วก็ค่อยๆขยับออกแดดค่ะ น้องอยู่แดด 100% ที่คุณยายเลี้ยงนี่คือแดด 100% เลยนะคะ กระถางเล็กๆเนี่ยค่ะ แดด 100% เลยค่ะ จริงๆแล้วน้องอยู่ในร่มก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในร่มเนี่ย ต้นก็จะยืดค่ะ แล้วใบก็จะลายไม่สีสวยไม่สดค่ะ ใบก็จะสีออกเขียวไม่ค่อยมีลายเท่าไหร่ไม่สวยนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละ2ครั้งก็พอนะคะ น้องเป็นไม้มงคลที่มีความน่ารักมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อปล่อยให้ยาวนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ห้อยลงมาแบบนี้ค่ะ ก็จะสวยมากเลยนะคะ เป็นไม้มงคลเสริมด้านการเงินอีกด้วยนะคะ ลองหามาปลูกกันค่ะ ทั้งสวยงามแล้วก็เป็นมงคลอีกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกับต้นไม้สวยๆ แล้วก็สาระที่หลากหลายกันอีกในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ